ทีนี้มาดูในมุมฝั่งครอบครัวของเด็ก สิบเจ็ด ปีกันบ้างนะคะล่าสุดคุณตาของเด็ก สิบเจ็ด ไปร้องกระทรวงมหาดไทยค่ะอยากจะให้ตรวจสอบอีกครั้งหลังจากทางสถานบันเทิงออกมายืนยันว่าหลานตนเองเนี่ยปลอมบัตรประชาชนเพื่อไปใช้บริการค่ะ ตาของเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีเดินทางไปร้องเรียนต่อนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอให้ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังจากสถานบันเทิงในจังหวัดขอนแก่นอ้างว่าหลานสาวของตนปลอมแปลงบัตรประชาชนเพื่อเข้าผับโดยยืนยันนะคะว่าที่ออกมาร้องเรียนเนี่ยไม่ได้ต้องการเงินจากผู้ก่อเหตุค่ะ
บัตรประชาชนอะไรต่างๆเรา มีข้อมูลไหมว่าเขาเคยขอดูมือถือหรือแบบนี้ไหม
บ่ครับ
เรายืนยันไหมว่าหลานเรา บริสุทธิ์ใจไม่ได้ไปทำอะไรที่เป็นลักษณะของการรีดไถหรือว่าการแบล็กเมลอะไรออกมานะคุณลุง
อืมบ่ครับบ่ครับบ่เป็นแบบนั้นดอกหลาน
คุณตาเนี่ยไม่ได้ไปคนเดียวนะเห็นไหมคะมีคุณกันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือคุณกันจอมพลังไปด้วยคุณกันเนี่ยบอกว่าหลังวันเกิดเหตุตำรวจมาเรียกตัวยายของเด็กหญิงไปขอเคลียร์แล้วก็บอกว่าคือเจ้าหน้าที่บอกกับยายนะคะว่าวันนี้ได้เยอะแน่นอกจากนั้นตัวเด็กเล่าค่ะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเด็กไปพร้อมกับเพื่อนรวมสี่คนนะคะสามคนเนี่ยใช้บัตรประชาชนจากมือถือให้ร้านดูมีอยู่คนเดียวเท่านั้นที่ใช้บัตรประชาชนตัวจริงยื่นให้ร้านดู ร้านก็เลยให้เข้าไปได้ยืนยันนะคะว่าทั้งหมดไม่มีการปลอมแปลงบัตรอะไรทั้งนั้นก็อยากจะให้มีการตรวจสอบตรวจกันไปเลยว่าสุดท้ายใครกันแน่ที่โกหกค่ะ
วันนี้นะครับที่ผมมาในส่วนของประสานทางท่านรัฐมนตรีชาดาไทยเศรษฐ์นะครับนะเพื่อให้ช่วยเหลือก็คือหาความจริงในส่วนที่ว่าทางร้านเนี่ยอ้างว่าน้องเนี่ยปลอมบัตร นะครับนะอย่างตามข่าวเนี่ยบอกว่าปลอมบัตรใช่ไหม นะปลอมบัตรต้องไปเช็คแล้ว ว่ามันมีการปลอมบัตรจริงไหมเพราะผมถามข้อมูลจากน้องเนี่ยน้องบอกว่า ไม่ได้ปลอมแล้วก็ส่งบัตรให้ให้ผมดูแล้วน้องเนี่ยเล่าว่าวันนั้นไปสี่คนนะครับสามคนเอาจากโทรศัพท์ หนึ่งคนเอาบัตรประชาชนจริงยื่นให้ อายุน้อยกว่าน้องอีก น้องก็บอกว่าเข้าได้ ซึ่งอันเนี้ยผมก็บอกไว้ผมก็ไม่ได้เชื่อน้องนะ ผมก็ไม่ได้เชื่อร้านด้วยแต่มันต้องหาความจริงเพราะสังคมตอนเนี้ยเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครโกหก
ข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะคะก็อย่างที่เราเล่าให้ฟังไปตอนต้นว่าถ้าสังเกตจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจังหวะนั้นทั้งสี่คนก็ใช้โทรศัพท์ยื่นให้กาดดูทั้งสี่คนเลยข้อเท็จจริงในส่วนนี้เนี่ยแต่ละคนให้ข่าวยังไม่ตรงกับภาพที่ปรากฏค่ะส่วนที่เด็กขึ้นรถไปด้วยตั้งแต่แรกเออทำไมขึ้นรถไปกับคุณสมรักนะคะเด็กสิบเจ็ดเล่าแบบนี้เขาบอกว่าเพื่อนเนี่ยเมาไปส่งเขาไม่ได้และเข้าใจว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นกาดของร้านก็เลยไว้ใจจากนั้นเอาที่อยู่โรงแรมให้ดูส่วนที่เดินเข้าโรงแรมไปพร้อมกับนายสมรักเพราะคิดว่าเป็นดาราก็ไม่น่าจะทำอะไร และเข้าใจเองว่าในห้องคงจะมีลูกของนายสมรักอยู่ด้วยจึงไม่น่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นค่ะ